สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ EP ห้า บทที่ สิบสามถึงสิบหก เอฟ บี สิทธิชัยพันธะ รหัส สองสองสาม บทที่ สิบสามถึงสิบหก พาหุงมหากาพาหุงสหัสมิมภินิม มิตสาวุทันตังครีเมขรังอุทิ ตโคระเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมะพิยุต ชิตะสัพพรติงโครัมปนาลวัตกะมะคะทัตถะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอธิมัตตปูตังนาอาวัคคิจักกวสนีวะสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิติวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตคะขมติหัตถทารุนันตังทาวันติโยชนะ ปะทังคุริมาระมันตังอิทิปิสังคต มโนชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานะ ทัตถมุทรังอิวะคัปปินียาจินจายะทุตถวัจนังชยกานมัจเจสันเตนะโสธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเต ชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอภิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจฉลิโตพิทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทปจุขังวิทุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระปุจเคนะธมาปยันโตอิทูปเท สะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิ ทิพุจเคนะสุทัสหะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุนุทิหิภกาพิธานัง ญาณาพระเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละกถาอัตถคาทาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนนะกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อัป ปา ลาภิปปัลลังเกสีเสปัทวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตถิตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุ ยิ ทังพรัมมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิ ทิเตปทาขินาปทาขินากัตตวานะลพันตัตเทปทาขิเนภวตุสาพมังคลังลักขันตุสาปเตวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลักขันตุสาปเตวตาสาพธัมมาภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเต สาพมังคลังลักขันตุสาปเตวตา สาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเต บทที่สิบสี่ปัต ติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันต เตปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปะ ปาติกานิ ยานิกังธัมมวจรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัจจะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสุ สมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหหิรักขตุสัมโพโม สัมสัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปานุเนยามะธัมไม อริยัป <coughs> ปเวทิเตปสันนาโหนติสม สัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาทารังปเวชชันตุกาเรเทโวปวัสสตุบุตถิภาวยะ สัตตานังสมิทธังเนติเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุย โยชนะคาถาทุกกัปปตตาจะนิทุกขาพยัปปตตาจะนิพพยาโสกัปปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทโวนุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่หกสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสาปเตวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสาปเตวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสาปเตวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพ แห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ